Life Radio. Life is worth caring and sharing.
ตอนนี้ต้องดูแลคุณแม่แล้วคุณแม่เนี่ย ไม่อยากจะจากพวกเราไปแล้วพวกเราก็ไม่อยากให้คุณแม่ไปไอ้เนี่ยค่ะแล้วทุกคนก็จะมีความทุกข์อะค่ะพระอาจารย์
คนที่เรารักในชีวิตเนี่ย ถ้าเราลองนึกดีๆมองกว้างๆเราอาจจะไม่ได้มีคนรักแค่คนเดียวหรือสองคนหรอก เราไม่ได้มีคนรักเฉพาะคนที่ สูญเสียไปเท่านั้น พ่อแม่บางคนเนี่ย เสียลูก มีลูกสองคน ตายเป็นหนึ่งคน คิดถึงแต่ลูกคนที่ตาย ลืมลูกคนที่อยู่ ทั้งที่ จริงๆแล้วเนี่ย คนรัก และคนที่รักเรา ในชีวิตหนึ่งของเราเนี่ยมีมากมาย ถ้าเรามองใส่ใจและสังเกตดู เพราะฉะนั้นเราลองขยายความรัก แทนที่จะพุ่งดิ่งไปอยู่ที่คนใดคนหนึ่งคนเดียว แล้วก็รักแบบ หัวปักหัวปั๊ม รักแบบคาดหวังเอาเป็นเอาตาย ว่าเขาจะต้องอยู่กับเราเป็นอมตะตลอดกาล เราลองขยายความรักนั้นเนี่ย ให้เป็นความรักที่อ่อนโยน แผ่กว้าง ไปสู่หลายๆผู้คนหลายๆชีวิต แล้วเราจะรักคนอื่น รักทุกคน เพราะถ้าลองนึกดูดีๆตามที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้เนี่ย ท่านว่าเราไม่ได้เกิดขึ้นชีวิตเดียวหรอก เราอาจจะเคยเป็นญาติมิตรพี่น้องกันมาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้ว ถามว่า ถ้าสมมุติว่าโยมรู้ได้ ว่าชาติที่แล้วใครเป็นแม่เราเนี่ยใครเป็นพ่อเราเนี่ย เราจะรักเขาไหม หรือถามต่อไปว่าคนที่เรารักวันนี้เป็นพ่อเป็นแม่เราเนี่ยสมมุติว่าจะต้องจากกันชาตินี้แล้วท่านไปเกิดเป็นใครสักคนหนึ่งเนี่ย ถ้าเรารู้เรายังจะรักเขาไหม
ก็ต้องรักเนาะ
เราก็รักเขาเนาะเพียงแต่เราจำกันไม่ได้ไง เราไปนึกเอาว่าฉันจะรักเฉพาะแม่ที่ฉันจำได้อะ แต่ถ้าในความเป็นจริง คนที่เราเคยรัก ก็อาจจะ เปลี่ยนสภาพ เกิดใหม่ เป็นใครก็ได้ที่อยู่รอบตัวเรา อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานของเราเป็นรุ่นพี่ของเรา เป็นเพื่อนบ้านเรา เราจะรักเขาได้ไหมล่ะ เขาอาจจะเคยเป็นพ่อแม่เรามาก่อนก็ได้เขาอาจจะเคยเป็นคนที่ดูแลเรามาก่อนก็ได้ ถ้าเราลองขยายความรักออกไปกว้างๆเราก็จะไม่รักเฉพาะแม่เราคนเดียวพ่อเราเท่านั้นบ้านเราเท่านั้น แต่เราจะขยายความรักไปสู่ทุกผู้คน แล้วเราก็จะรักทุกคนตามที่เราจะรักได้นะ คือทำอะไรได้แค่ไหนก็ทำ ทำแล้วเขา ไม่ยินดีหรือทำแล้วเขาไม่หายป่วยเราก็ทำเท่าที่เราทำได้ อย่าไปเผลอคิดว่าทำแล้วเขาต้องรักเราตอบ อย่าไปเผลอคิดว่าทำแล้วเขาจะต้องไม่ตาย เราทำเท่าที่เราทำได้แล้วทำให้กับใครก็ได้ด้วย ถ้าเราเข้าใจหลักนี้ ขยายคำว่าเมตตา ให้กว้างขวางมากขึ้น เราก็จะรักไม่เฉพาะ คนที่มีพระคุณต่อเรา แต่เราจะรักคนอื่นก็ได้ด้วย ความรักกฤษณมูรติบอกว่าความรักไม่ใช่สิ่งที่จะเอาไปแลกเปลี่ยนกับบุญคุณนะ คือเราไม่จำเป็นต้องรักเฉพาะคนที่มีบุญคุณต่อเรา มันไม่ใช่การแลกเปลี่ยนเหมือนการซื้อขายของในตลาดว่า แม่มีบุญคุณต่อเราเราจึงรักแม่ แต่เรารักใครก็ได้ เรารักกับคนที่แม้ไม่เคยรู้จัก แต่เราก็ปรารถนาดีอยากให้เขามีความสุขพ้นจากทุกข์ก็ได้ หรือแม้แต่ คนที่เราอาจจะไม่ชอบหน้าหรือเคยทำร้ายเรามาเราก็รักแล้วให้อภัยเขา คำสอนของศาสนาคริสต์พระเยซูถึงบอกว่าให้เรารักเพื่อนบ้านเหมือนเรารักตัวเอง นี่หลักการเดียวกันเลยโยมก็คือว่า เราขยายความรักออกไป เพียงแต่ว่า ในวิถีทางในการดำเนินชีวิตเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ความรักอย่างเดียวมันต้องประกอบด้วยความรู้ด้วย ซึ่งถ้าใครรู้และเข้าใจความจริงของโลกและชีวิตมากเท่าไร เราก็จะยึดติดถือมั่น กับความรัก น้อยลงเท่านั้นความรักนั้นก็จะเป็นความรักที่บริสุทธิ์นำมาซึ่งความสุขได้มากแล้วก็ทุกข์น้อยลงเจริญพร นะเพราะฉะนั้นถ้าสรุปเป็นหลักในช่วงท้ายเนี่ยอาตมาว่าประเด็นที่หนึ่งคือการเริ่มต้นที่ใจเราก่อนไม่ว่าเราจะดูแลแม่ดูแลแฟนดูแลลูก เริ่มที่ใจเราก่อนให้เป็นใจที่มีสติ มีเมตตามีความรักมีปัญญา แล้วก็ย้ำคำว่าความรักว่าเป็นความรักชนิดเมตตานะถ้าเป็นความรักชนิดสิเนหาก็ต้องปรับต้องลด แล้วก็พัฒนาความรักแบบเมตตาให้เกิดมีขึ้น ประการที่สองก็คือว่า เมื่อเราจะ ดูแลใส่ใจคนที่เรารักเนี่ย เราก็ค่อยๆขยายความรักนั้นออกไป อย่าให้มันเป็นความรักที่ไปเป็นสิเนหามุ่งคาดหวัง อยู่กับใครคนใดคนหนึ่ง แต่ลองกระจายขยายความรักนั้นไปสู่ทุกผู้คน ต่อให้คนที่เรารักคนใดคนหนึ่งกำลังเจ็บป่วยอยู่ ก็อาจจะยังมีคนที่เรารัก หรือคนที่รักเราอีกหลายคน ที่รอความรักและการดูแลจากเราด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มุ่งไปที่ใครคนใดคนหนึ่งคนเดียว เราก็จะ มีคนรัก มีความรักอยู่รอบตัวของเรา ประการที่3ที่อยากฝากไว้และช่วยในกรณีของการดูแลผู้ป่วยก็คือว่า ถ้าความจากลามาถึงจริงๆ ก็อย่าเพิ่งไปหลอกตัวเองว่าการจากลานั้นเป็นตอนจบสุดท้ายของชีวิต ความตายนั้นเป็นเพียงแค่ฉากตอนหนึ่งเท่านั้น การเดินทางในชีวิตของเราเนี่ยมันอาจจะมีการเดินทางต่อไปอีกก็ได้ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเพียงการจากลากันชั่วคราว แล้วเราก็อาจจะได้พบกันอีกก็ได้ อย่าเพิ่งไปคิดว่ามันคือ จุดสิ้นสุดของโลกใบนี้ อย่าเพิ่งไปคิดว่ามันคือตอนจบของทุกสรรพสิ่ง มันเป็นแค่ฉากตอนหนึ่งเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะ เดินทางต่อไป ชีวิตเราก็ต้องเดินทางต่อ ชีวิตของคนรักที่จากไปแล้ว ถ้าเขายังต้องเดินทางต่อ เขาก็เดินทางต่อไป ถ้าเราทำเหตุปัจจัยที่ดีต่อกัน เราก็ยังอาจจะเกื้อกูลสนับสนุนกันได้ในทางใดทางหนึ่ง เราอาจจะมีโอกาสพบปะกันอีก ในอนาคตแม้จำกันไม่ได้ เราก็ต้องฝึกที่เราจะทำดีต่อทุกผู้คน ซึ่งในบรรดาทุกผู้คนนั้นก็จะรวมคนที่เราเคยรัก หรือรักอยู่ในคำว่าคนทั้งหลายเหล่านั้นด้วย แล้วก็ขยายความรักนั้นไปอีกว่า เมื่อเรามีชีวิตอยู่ แล้วเราขยายความรักไปสู่ทุกผู้คนทุกชีวิต วันหนึ่ง ในแต่ละวันเราก็จะทำดีต่อทุกคน ความรักในใจเราก็จะเบ่งบานเติบโต ไม่ต้องกลัวว่าเราจะสูญเสียความรัก สูญเสียโอกาส เพราะโอกาสที่เราจะรักและทำความดีต่อผู้คนนั้น ยังมีอยู่ตลอดเวลา ต่อให้เขาจากเราไปแล้ว เราก็ตั้งใจทำดี อุทิศบุญกุศลให้ ก็ยังเป็นหน้าที่ เป็นสิทธิ เป็นโอกาส ที่เราจะทำให้กับคนที่เรารักได้
Life Radio. Life is worth caring and sharing.